รายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาส 3-4 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ดำเนินการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2563 ณ สนามสอบ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สพช โดยมีผู้จบหลักสูตรภาคเรียนที่ 2/2563 จำนวน 129 คน ประถมศึกษา 5 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 49 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 75 คน ประกาศผลสอบคะแนนสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2563 และได้มีการจัดซ่อมเสริมสำหรับนักศึกษาผู้ที่ไม่ผ่านในรายวิชาพื้นฐาน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ในภาคเรียนที่ 1/2564 ในเขตอำเภอบางเสาธง ในระดับตำบล 3 ตำบลได้แก่ ตำบลบางเสาธง ตำบลศีรษะจระเข้น้อย และตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่
จำนวนนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 1/2564 ระดับประถม จำนวน 5 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 51 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 94 คน กศน.อำเภอบางเสาธง จัดการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ในภาคเรียนที่ 1/2564 ผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่าน Facebook Fanpage กศน.อำเภอบางเสาธง
กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Online Learning การนำรูปแบบออนไลน์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ของนักศึกษา โดยการใช้ห้องเรียน Google Classroom การใช้ LINE Live หรือทาง Facebook Fanpage พร้อมทั้งจัดการเรียนรู้แบบ On Air โดยการรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางช่องทาง ETV ตามผังออกอากาศในแต่ละวัน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมติวเข้มความรู้นักศึกษากศน.เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสอบปลายภาค ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในการป้องกันตนเองจากโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมรวมพลังจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียน กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21
งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพและป้องกันโรค กิจกรรมฝึกอบรมการทำน้ำสมุนไพรต้านโควิด กิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพรไทย กิจกรรมการทำน้ำสมุนไพรเพื่อสร้างรายได้ กิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรช่างปูกระเบื้อง กิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวสู่การค้าออนไลน์ กิจกรรมหลักสูตรการทำน้ำพริกจากสมุนไพรและปลาเบญจพรรณ กิจกรรมการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และการทำเจลแอลกอฮอล์ กิจกรรมการใช้ชีวิตให้ปลอดภัยห่างไกลจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รูปแบบออนไลน์ กิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน รูปแบบออนไลน์ กิจกรรมอบรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน กิจกรรมเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมผู้สูงอายุจิตแจ่มใสร่างกายแข็งแรง กิจกรรมการส่งเสริมเพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือที่บ้านหนังสือชุมชน จุลสารห้องสมุด ต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ พร้อมแจกจ่าย เรื่องเล่าจากห้องสมุด จดหมายข่าวรายวัน จำนวน 60 ฉบับ แบบทดสอบออนไลน์ และตัวอย่างเกียรติบัตรของผู้เข้าร่วมทำแบบทดสอบผ่านเกณฑ์ที่กำหนดร้อยละ 80 กิจกรรมวันรักการอ่านและอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบของการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมเพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน เขียนในรูปแบบออนไลน์ กิจการพิเศษและภารกิจอื่น ๆ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางเสาธง ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยการปลูกพืชผักสวนครัว อาทิ ฟ้าทะลายโจร มะระ ข้าวโพด มันสำปะหลัง และแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับประชาชนที่สนใจ การขับเคลื่อนการดำเนินงานกศน.ว้าว ด้านที่ 1 Good Teacher โครงการประชุมประสานแผนผู้บริหาร ประเมินพนักงานราชการไตรมาส 1-2 ประเมินการวางแผนการดำเนินงานออนไลน์บุคลากรกศน.อำเภอบางเสาธง โครงการสนับสนุนพัฒนาบุคลากรแบบออนไลน์ หลักสูตรป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถภาพทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ การอบรมหลักสูตรสถาบันครุพัฒนา หลักสูตรประเมินผลการเรียนรู้ การอบรมหลักสูตรจิตอาสา ห้องสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ แบบระบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams การอบรมหลักสูตรครู กับการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา การพัฒนาเรียนรู้แบบ e-learning การอบรมขอรับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลือทางการศึกษาของนักศึกษาคนพิการ การปฐมนิเทศออนไลน์ ชี้แจงการปฏิบัติงานการประเมินคุณภาพภายนอก ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 การอบรมผ่านระบบออนไลน์ เรื่องการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสอนเด็กป่วยในโรงพยาบาล โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเว็บเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ และการจัดทำสื่อ ส่งเสริมการอ่านในยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการใช้แอปพลิเคชันเสริมสำหรับครูและบุคลากรกศน.อบรมโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มพัฒนาศักยภาพครูให้มีสมรรถนะของครูยุคใหม่สำหรับการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 อบรมหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอนสังกัดสำนักงานกศน.หลักสูตรการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนและการปฏิบัติที่ดีระยะที่ 1 ระบบซูม ด้านที่ 2 Good Place Best Check In การพัฒนาหน่วยงานสถานศึกษาให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่ 3 Good Activity
กระบวนการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกคนที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีกิจกรรมที่หลากหลายและน่าสนใจ
ด้านที่ 4 Good Partnership
เข้ารับการสนับสนุนแอลกอฮอล์เจลล้างมือจากอบจ.สมุทรปราการ เพื่อดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กศน.อำเภอบางเสาธงได้รับความอนุเคราะห์ในการบริการพ่นฆ่าเชื้อโรค พร้อมด้วยทีมงานอบจ.สมุทรปราการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ วัดศรีวารีน้อย ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ การลงสัญญา MOU ร่วมกับการเคหะอำเภอบางเสาธง ในการขอใช้สถานที่จัดการเรียนการสอน สรช.บ้านเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อย การบริจาคโลหิต ณ วัดเสาธงกลาง อำเภอบางเสาธง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครั้งที่ 2/2564 ในรูปแบบออนไลน์
ด้านที่ 5 Good Innovation
ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ โครงการบริการติดตั้งอินเทอร์เน็ตชุมชน กศน.ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ และกศน.ตำบลบางเสาธง